ในการขายไก่เหวินชางผ่าน Marketplace หรือแอปที่เรารู้จักกันดีนะครับก็คือ Shopee ในประเทศมาเลเซียนั่นเองครับ ใน Shopee ประเทศมาเลเซียนั้นนะครับก็จะมีฟาร์มหนึ่งครับที่จัดจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์นะครับ จริงๆแล้วการจัดจำหน่ายในรูปแบบออนไลน์ทาง Shopee นั้น การจัดจำหน่ายของแช่แข็งก็จะเป็นเรื่องยากอยู่นะครับในประเทศไทยหรือว่า Lazada ในประเทศมาเลเซียครับจะมีฟาร์มหนึ่งครับที่จัดจำหน่ายไก่เหวินชางผ่าน Shopee โดย ราคาจัดจำหน่ายนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ ริงกิตนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ บาทนั่นเองครับ โดยขนาดที่จัดจำหน่ายกันอยู่ในประเทศมาเลเซียนะครับ ไก่ตัวเมียนะครับก็จะอยู่ที่น้ำหนัก หนึ่ง กิโลกรัมถึง หนึ่งจุดสอง กิโลกรัมครับ ทีนี้เงินมาเลเซียนะครับหนึ่งริงกิตนั้นเท่ากับกี่บาทของไทย หนึ่งริงกิตนั้นก็เท่ากับประมาณ เจ็ดจุดหก บาทของไทยนะครับ หากคิดเป็นเงินไทยแล้ว การจำหน่ายไก่เหวินชางตัวเมีย